สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็อยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ในเกม Z-TouchLite นะคะ ซึ่งเกม Z-TouchLite นะคะ เป็นเกมออฟไลน์นะคะ แล้วก็เกมฟรีด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีโฆษณามาบังบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แนวเกมของ Z-TouchLite ก็จะเป็นเกมที่ใช้การสัมผัสบนหน้าจอนะคะ โอเค พอเราเข้ามาในเกม Z-TouchLite แล้วนะคะ มันก็จะมีเมนูประมาณนี้ค่ะ มี New Game New Game คือ เราจะกดเริ่มเกมใหม่นะคะ ต่อไป Friend และ Score นะคะ อันนี้ก็คือคะแนนของเรากับเพื่อนนะ อ่า แล้วก็เป็น Option นะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะคะ เรื่องเสียง แล้วก็ Support นะคะ แล้วก็ Remove Ads นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ New Game เพื่อเริ่มเกมนะคะ โอเค แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เราจะค่อยๆอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันนะ พอเราได้เข้ามาที่ New Game แล้วนะคะ ก็จะมาสู่หน้าของด่านต่างๆนะคะ เริ่มจากยากไปง่ายเลยก็เริ่มจาก Hard นะคะ Medium Easy แล้วก็ Practice นะคะ ซึ่งก็ Practice นี่เอาไว้ฝึกนะคะ เดี๋ยวเราจะโฟกัสไปที่ Easy นะคะ ส่วนใครอยากให้เราเล่นด่านต่อๆไปนะคะ ก็เม้นโพสต์ทักแชทสดกดกระแบะ <laughs> กดไลค์ Subscribe มาได้นะคะ โอเค เราจะเข้ามาที่ Easy พอเราเข้ามาที่ Easy มันจะเป็น Get Ready ให้เรานะคะ เพื่อนๆลองสังเกตเกมดูนะว่าเกมมันจะประมาณไหนนะคะ แล้วท้ายเกมเดี๋ยวเราจะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟัง โอเค get ready.
Get ready. Touch. Swipe. Shake. Shake. Swipe. Touch. Swipe. Swipe.
Let's go faster. Swipe. Touch. Shake. Touch.
เฮ้ย
Oops, you messed up.
อะไรวะ ขึ้น game over เลย เล่นใหม่ได้ไหม เล่นใหม่เหอะนะ เออ game over เลยอ่ะ ได้สิบ สิบสกอร์อ่ะ เดี๋ยวเรากด continue เพื่อเล่นต่อนะ เอาใหม่ เอาใหม่ ขอแก้ตัว เฮ้ย มันเป็นอะไรอ่ะ เอาใหม่นะ แล้วก็กด new game เหมือนเดิมนะคะ เฮ้ย ขอแก้ตัวค่ะ มันต้องดีกว่านี้ดิ ไม่เคยทำได้สิบสกอร์เลยอ่ะ งงมาก โอเค เริ่ม อุ้ย พูดอะไร อ๋อ โอเค ตกใจ โอเค easy เหมือนเดิมนะทุกคน
Get ready. Shake. Swipe. Touch. Touch. Swipe. Touch. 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 Let's go faster. Touch. Shake. Shake. Swipe. Swipe. Shake. Shake. Touch. A little faster. Shake. Touch. Shake. Shake. Swipe. Shake. Swipe. Touch. Even faster. Shake. Shake. Swipe. Touch. Touch. Swipe. Shake. Swipe. Faster still. Swipe. Shake. Swipe. Touch. Shake. Swipe. Swipe. Shake.
Faster, faster. Swipe. Touch. Touch. Swipe. Swipe. Shake. Touch. Shake. More speed. Touch. Touch. Shake. Touch. Shake. Touch. Touch. Shake. This is getting crazy. Touch. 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 Shake. Swipe. Shake. Swipe. Touch. Super crazy. Swipe. Shake.
เอ้ยเชี่ย
Oh, sorry.
โอเค เราจบอยู่ที่ หกสิบห้า สกอร์นะคะ เดี๋ยวเราขอกด cancel ก่อน มันให้ enter for your name for local score นะคะ โอเค มันมีโอเคกับ cancel นะ กดอะไรไปก็ได้แล้วแต่ เห็นไหม game over เลย ลืมบอกทุกคนว่าตอนท้ายเกมมันจะมีกรี๊ดนะคะ ก็แนะนำให้ volume ให้เบา volume ก่อนที่จะเล่นเกมนะคะ เพราะว่าบางบางทีมันจะกรี๊ด บางทีมันอาจจะโอ้ บางทีมันจะอ้าอย่างเงี้ย แล้วแต่อารมณ์ของการเล่นเกมนะคะ เรากลัวทุกคนจะตกใจ โอเค ก็จะสังเกตได้ว่าเกมนี้นะคะ จะค่อนข้างช้า แล้วก็เร็วขึ้นตามลำดับนี้มันทำให้เราลุ้นมาก คือแบบ โอ้ ใจสั่นมากนะ ตอนนี้ แต่ว่ามันก็ยังจะฝึกสมาธิให้เราได้เป็นอย่างดีนะ สังเกตจากการที่รอบสองที่เราเล่นนี้ <laughs> ใช่ย่อยนะ เข้าข้างตัวเอง ถึงจะ ถึงจะเล่นมาขนาดนี้ก็ game over ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะอธิบายว่าคำสั่ง เดี๋ยวเราจะอธิบายคำสั่งว่าแต่ละคำสั่งมันทำยังไงบ้างนะคะ ก็มีทัชนะคะ ทัชคือหนึ่ง หนึ่งนิ้วแตะบนหน้าจอนะคะ ส่วนสไลด์คือสไลด์ไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้นะ อันนี้คือในส่วนของ Easy นะคะ แต่ว่าในส่วนของด่านอื่นๆก็จะมี Left Right แล้วก็ Down Up ตามลำดับนะคะ แล้วก็ Shake คือการเขย่าโทรศัพท์นะคะ คือเราไม่กล้าเล่นเกมนี้นอกสถานที่เลยเพราะว่า <laughs> เหมือนจะเขย่าโทรศัพท์แล้วแต่เขย่าทั้งตัวเลยนะ บิวมาก มันบิวมาก เออ เกมนี้นะลุ้นมาก คือหายใจรัวมาก ก็ อย่างที่ได้บอกไปนะคะ ถ้าอยากให้เราเล่นด่านอื่นบ้าง แล้วก็ ทุกคนก็ทักแชทมาได้ subscribe แล้วก็ กดไลค์ได้ถ้าคลิปนี้มันสนุกนะคะ ก็ เจอกันใหม่ คลิปหน้า เหนื่อย <sighs> หายใจก่อน บ๊ายบาย